สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องควายงามฟาร์มอ้นใหญ่ของ Rattaninfarm นะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงอ้นเนาะให้ฟังนะคะ จาก EP ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงการที่อ้นจะคลอดนะคะ ว่าเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะ ก่อนคลอด วันนี้นะคะ มาดูหลังจากที่เขาคลอดเสร็จแล้วนะคะ เขาเลี้ยงลูกยังไงนะคะ มาดูวิธีการเลี้ยงลูกของแม่อ้นกันนะคะ ว่าเขาเลี้ยงยังไง เดี๋ยวเราได้เปิดกรงไว้แล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดกรงแม่กิ่งทองเนาะ ไม่แนะนำให้เปิดกรงหรือไม่แนะนำให้กวนเขาเลยนะคะ ในช่วงที่เขาเลี้ยงลูกนะคะ เพราะอ้นบางตัว มีความระแวง เขาจะกินลูกของเขาได้นะคะ เวลาเขาตกใจนะคะ เขาจะไม่มั่นใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของเขาเนาะ แต่วันนี้นะคะ เราจะเอาตัวอย่างแม่กิ่งทองให้ดูนะคะ เพราะแม่กิ่งทองเป็นอ้นที่นิสัยดีนะคะ เชื่องแล้วก็ ติดกับคน ชอบเล่นกับคนนะคะ ก็เลยใกล้ชิดเขาได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแม่กิ่งทองเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือลักษณะของแม่อ้นที่ดีนะคะ เวลาเขาเลี้ยงลูก เขาจะดูแลลูกเขาได้ดีเลยนะคะ อย่างแม่กิ่งทองเนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะนอนแผ่ให้ลูกกินนม ลักษณะของอ้นที่เขาเลี้ยงลูกนะคะ ตอนที่เขาเลี้ยงลูก เขาจะทำตัวงุ้มงุ้มงองอหรือนั่งกกไข่คล้ายๆกับแม่ไก่กกไข่นะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเขานั่งเหมือนนั่งหลับเหมือนซึมนะคะ แม่อ้นที่เขาเลี้ยงลูกเป็น เขาจะทำตัวกกเหมือนกับกกไข่นะคะ นั่นคือพฤติกรรมปกตินะคะ ไม่ได้มีความผิดปกติใดๆเนาะ ในส่วนของอาหารนะคะ แม่อ้นที่เลี้ยงลูกเขาจะเกลี่ยอาหารออกไปไกลๆจากบริเวณที่เขานอนนะคะ เศษขี้เศษอะไรต่างๆ เขาจะไม่ให้มาวุ่นวายตรงที่บริเวณเขานอนเลยนะคะ นี่คือแม่กิ่งทอง ลักษณะนิสัยแม่กิ่งทองเชื่องนะคะ เขาจะไว้ใจคนเนาะ เขาค่อนข้างจะคุ้นชินกับคน เขาจะไม่ค่อยตื่นเต้น เราจะสามารถจับลูกเขาได้ กิ่งทอง กิ่งทองแม่ยืมตัวลูกหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวลองดูค่ะว่าเราจับลูกเขาออกไป เขาจะตามเก็บลูกเขาไหม เห็นไหมคะ แม่อ้นถ้าลูกเขาห่างตัวปุ๊บ เขาจะเก็บลูกเข้ามาไว้ใต้อกเลย ใต้ท้องเขาเลย แล้วเขาก็จะกกไว้นะคะ เนี่ย อย่างแม่กิ่งทองกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือท่าทางปกติของแม่อ้นเลยนะคะ เขาจะกกลูกอย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มเก็บลูกแล้ว เริ่มเก็บลูกเข้าไว้ใต้ท้องแล้ว <laughs> นี่ เขากลัวลูกเขาหาย เขาจะเก็บไว้ใต้ท้องแล้วก็จะนั่งกกนะคะ อยู่ในท่านั่งหลับเลย หรือถ้าสบายมากๆ เขาก็จะนอนแผ่อย่างที่เราเห็นนะคะ นี่เขาจะทำท่านี้เลยค่ะ นี่คือลักษณะของแม่อ้นที่เขากกลูกนะคะ นี่คือแม่อ้นที่เลี้ยงลูกเป็นเนาะ จะอยู่ในท่านี้นะคะ ดูแม่กิ่งทองไว้เลย <laughs> สงสัยเหนื่อยค่ะ ถ้าเหนื่อยมากๆ เขาก็จะนอนแผ่อย่างนี้แหละค่ะ แม่กิ่งทองเห็นไหม <laughs> ลูกก็กำลังดื้อนะคะ
นี่คือลักษณะของแม่อ้นที่กำลัง เป็นแม่ลูกอ่อนกำลังเลี้ยงลูกนะคะ ตัวนี้แม่กิ่งทองของฟาร์มเรา ได้ลูกมา5ตัวกำลังสมบูรณ์ค่ะ ลูกตัวเขาแต่ละตัวเท่ากันค่ะ นี่คือเป็นแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมเลยสำหรับการจ่ายลูก ลูกตัวเสมอกันมากเลยค่ะ นิสัยเชื่องน่ารักทุกตัวเลย
โอเค ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง ควายงามฟาร์มอ้นใหญ่ของ Rattaninfarm ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงอ้นเนาะ เก็บความรู้ใหม่ๆนะคะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ